สวัสดีครับ อยู่กับช่องเก่งกันมาซ่อมนะครับ มาสด้าสาม เปิดอ่างล้างน้ำมันเกียร์เสร็จแล้วนะครับ เติมน้ำมันเกียร์เป็น เอ ที เอฟ เอ็ม วี นะครับ ของ Ford หรือ Mazda ก็ใช้ได้แล้วนะครับ มา นี่ตอนแรก เอ ที โชว์ไฟเครื่องโชว์นะครับ แล้วก็ ออกตัวกระตุกเลยนะฮะออกตัวกระตุกเลยตึก แล้วก็อาการอาการแบบว่าสตาร์ทแล้วไม่วิ่งนี่ยังไม่ยังไม่เกิดปัญหานะคันนี้นะครับ มันฟ้องโค้ดเอ่อ torque converter นะครับ คัด แล้วก็เอ่อ solenoid นะครับ มีปัญหาก็คือถอดอ่างล้าง solenoid นะครับ ล้าง สมองเกียร์โดยที่แบบก็ไม่ได้ถอดนะ นะครับ ไม่ได้ถอด ล้างเอานะครับ ฉีดสเปรย์พวกสเปรย์เบรกนะครับ ฉีดล้างเอาสี่กระป๋อง เอาลมเป่าไล่นะครับ นี่ไม่มีอะไรครับ ก็ ขับเคลื่อนปกตินะครับ เอาไปลองวิ่งมาแล้ว เปลี่ยนลูกปืนล้อหน้าด้วยนะครับ ลูกค้าบอกว่า เสียงท่อมันดัง เออมันไม่ได้ดังท่อครับ มันดังลูกปืนล้อหน้า <laughs> แล้วก็ดังก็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 ลูกหมากกันโคลงหลวม หลวมมานานแล้วแหละนะครับคันนี้ อ่ะ เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ารับรถวันนี้ก็เย็นแล้ว ไม่ทันแล้วนะครับ เรียบร้อย อ่า เดี๋ยวมาเล่นอะไรสักหน่อยดีกว่ามั้ง อ่า ตำแหน่งเกียร์ P เกียร์ R ขึ้นปกตินะครับ ขึ้นปกติ ถ้าเกิดกรณีคันนี้นะ ถ้ากรณีคันนี้นะ นี่ไฟอันนี้มันกระพริบใช่ไหมกุญแจกระพริบ ดึงออกก็ยังกระพริบ เวลาเราเปิด on การทำงานปกติของ มาสด้า สาม ตัวเก่านะ ปึ๊บ ปั๊บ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  นี่ ไฟกุญแจมันจะดับนะครับ ไฟลูกกุญแจมันจะดับ แต่แล้วเราปิดจะกระพริบเลย แต่เราเปิดสวิตช์ปุ๊บ ไฟลูกกุญแจตัวนี้จะดับนะครับ ดับไปแล้ว นะครับ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ก็โชว์ปกติ อ่านะ แล้วเดี๋ยวผมจะไปดึงรีเลย์ อี เอฟ ไอ นะครับ อี ซี เอ็ม ออก เวลาเรามา เอ่อ เกิดปัญหามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่ลองนะ เดี๋ยวลองดูกัน มาถึงห้องเครื่องนะครับ อืม เดี๋ยวจะดึงรีเลย์ อี เอฟ ไอ E หรือว่า อี ซี เอ็ม นะครับ นี่ตัวนี้ เดี๋ยวจะดึงออก มับ ดึงออกนะครับ สมมุติว่ารีเลย์มันไม่มี หรือว่ารีเลย์เสีย ก็จะเดินกลับไปดู นะครับว่า ความผิดปกติของจอไมล์มันจะเป็นอย่างไร เออ นะครับ อ่ะอันนี้ก็ยังกระพริบอยู่เลย นี่กระพริบอยู่ ปิ๊บ ไม่รู้ไปดึงถูกตัวเปล่ารีเลย์อ่ะเปิดกุญแจนะครับ เห็นความผิดปกติอะไรไหมเอ่ย เห็นนะ นี่นะครับกุญแจกระพริบปิ๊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 บ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหม นี่ครับตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้นนะครับ อ่ะบิดสตาร์ท เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บเลยนะครับ เนี่ยพวก เอ ที เลยก็ขึ้น บิดเงียบเลยเนี่ย นะครับ กุญแจกระพริบนะเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวปิดสวิตช์นะครับ เนี่ยกุญแจกระพริบอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปเสียบรีเลย์ ไปเสียบรีเลย์กลับมาเราจะสตาร์ทติดไหมแล้วก็ ไฟรูปเครื่องจะโชว์หรือเปล่านะครับ ไฟรูปเครื่องจะโชว์หรือเปล่าถ้ามันโชว์ก็ถอดขั้วแบตทิ้งนะครับ ถอดขั้วแบตทิ้งเอาไว้นานๆเลยแล้วก็ใส่ใส่คืน มันก็อาจจะลบนะแต่ถ้าเกิดไม่ลบ ถ้าเกิดไม่ลบก็ ต้องใช้เครื่องสแกนนะครับลบ มาลองใหม่ กลับมาอยู่ในรถ เสียบรีเลย์ไปแล้วนะครับ เสียบกุญแจเข้าไป ไฟก็ยังกระพริบอยู่นะ นะครับแต่ต้องเปิดกุญแจปั๊บ ไฟกุญแจจะดับ เห็นไหม ตำแหน่งเกียร์ขึ้น รถต้องสตาร์ทได้นะครับ นี่เห็นไหม ครับสตาร์ทได้ ก็ อาการของใครที่เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าของใครเป็นแบบนี้ ลอง ตรวจเช็คดูนะครับรีเลย์นะครับ ถ้าเปิดสวิตช์ on เนี่ยตำแหน่งเกียร์ไม่ขึ้น ไฟลูกกุญแจกระพริบปิ๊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 บเลยนะนะครับ เนี่ยเครื่องก็จะสตาร์ทไม่ได้ แต่ถ้าสตาร์ทได้แต่เหมือนจะติดแต่ไม่ติด ลองดูนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง ปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับ ปั๊มเชื้อเพลิงนะครับ แรงดันปั๊มเชื้อเพลิงตกหรือว่าปั๊มเชื้อเพลิงสร้างแรงดันไม่ได้ ถ้าตกนี่ก็คืออาจจะสตาร์ทหลายรอบนะมันจะติดนะสตาร์ทไปเถอะสตาร์ทพอเรามันติดแล้วมันก็เร่งอัตราเร่งก็ไม่ค่อยดีเหมือนเกียร์อืด เหมือนรถมีปัญหานะครับ ก็คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมา ลองสาธิตให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วกัน เพราะว่ามันก็ผสมผสมกันนะครับคลิปเนี่ย <laughs> นะครับ เรื่องเกียร์นะครับเกียร์กระตุก ไฟ เอ ที ขึ้นนะครับปัญหาศูนย์ พี ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง แล้วก็ศูนย์อะไรเนี่ยศูนย์ เจ็ดอะไรก็ไม่รู้ อ่า clutch converter อะไรเนี่ย torque converter นะครับกับ solenoid E นะครับ solenoid นะครับ shift solenoid E open หรือว่า on เนี่ยครับสองอย่าง ก็แก้ปัญหาเสร็จเรียบร้อย สตาร์ทติดวิ่งได้ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนล้อนะครับ เอาไปลอง test test เกียร์เสร็จ test เกียร์เสร็จไปลองครับ ดังนะครับ ลูกปืนล้อซ้ายนะครับ หน้าซ้ายกับ ลูกหมากปลายกันโคลงนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยข้างซ้ายอย่างเดียวเลยวันนี้นะครับ ขอบคุณมากเลยครับสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ